กิจกรรม ISCi สัญจรวันนี้ไปติดตามชมการทดลองของเด็กๆชั้นประถมปีที่สี่ในเรื่องความมหัศจรรย์ของสีจากธรรมชาติ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ ISCi ความฉลาดแบบยกกำลังสอง วันนี้ผมยังอยู่ที่โรงเรียนพไทยอุดมศึกษานะครับมาติดตามชมการทดลองของเด็กนักเรียนชั้นประถมปีที่สี่ในเรื่องมหัศจรรย์ของสีจะมหัศจรรย์แบบไหนไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนพไทยอุดมศึกษาครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมที่น่าสนใจครับ ซึ่งกิจกรรมของเรานี้มีชื่อว่า
สีมหัศจรรย์ครับ
สีมหัศจรรย์ครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรม ขอให้พวกเราได้แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมเด็กชายปนัยคุตตสิริสุข ชั้นป สี่ทับเก้าครับ
ผมเด็กชายทวีชัยโจโกสุวรรณชั้นป สี่ทับเก้าครับ
ผมเด็กชายเปียงกุลแก้วหอไซชั้นป สี่ทับเก้าครับ วันนี้ผมจะมีสารที่ใช้ในการตรวจสอบทั้งหมดสองชนิดด้วยกันนะครับ โดยวิธีการทดลองของพวกเรานะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาใส่ในบีเกอร์เล็กประมาณ สี่สิบมิลลิลิตรนะครับ สาเหตุที่เราใช้แท่งแก้วในการใส่ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้แล้วอาจจะกระเด็นโดนผิวหนังได้ครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ใช้สารตรวจสอบชนิดที่หนึ่งนะครับ มาหยดใส่ในนี้ ในบีเกอร์เล็กประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หยดนะครับ หยดเสร็จแล้วเราก็จะใช้แท่งแก้วเนี่ยคน ห้าถึงเจ็ด รอบนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ต่อไปก็จะเป็นของเหลวใสชนิดที่สองซึ่งเราได้มาใส่ในบีเกอร์แล้ว เราก็จะใช้สารตรวจสอบชนิดที่สองเนี่ยมาหยดใส่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หยดเช่นกันครับ เมื่อหยดเสร็จแล้วเราก็จะใช้แท่งแก้วแท่งต่อไปเนี่ยมาคน สาเหตุที่เราใช้แท่งอื่นเพราะว่าถ้าใช้แท่งเดียวกัน สารอาจจะปนกันได้ครับ ท่านผู้ชมเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับ อ่าท่านผู้ชมต้องการทราบไหมครับว่ามันเป็นไปได้ยังไง ถ้าท่านผู้ชมต้องการทราบตามพวกเรามาได้เลยนะครับ
เกิดจากของใสชนิดที่หนึ่งทำปฏิกิริยาทางเคมีกับของของตรวจสอบชนิดที่หนึ่งครับ ซึ่งของซึ่งของใสชนิดที่หนึ่งนี้ก็คือกรดอะซิติกนั่นเอง และและของของตรวจสอบชนิดที่หนึ่งนั่นก็คือน้ำอัญชันที่คั้นมาจากดอกอัญชันนะครับ ซึ่งทำปฏิกิริยาเคมีกันจนได้สารใหม่ที่มีสีแดงครับ ซึ่งน้ำดอกอัญชันสามารถนำไปตรวจสอบกรดได้แต่และถ้าท่านผู้ชมอยากอยากอยากทดสอบความเป็นเบสก็สามารถนำ พืชที่มีสีแดงหรือใบสีแดงนำมาตรวจสอบได้เหมือนกันนะครับ เช่นกุหลาบแดงและและ กระเจี๊ยบครับ
ต่อไปเรามาดู สารนี้นะครับ เกิดจากการ ทำปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างสารตัวอย่างที่สองกับสารตรวจสอบที่สองนะครับ ซึ่งสารตรวจสอบที่สองนี้ก็คือน้ำขมิ้นครับ ซึ่งได้มาจากการนำหัวขมิ้นมาบดและสกัดเอาแต่น้ำครับ ส่วนสารนี้ก็คือสารละลายบอแรกซ์ครับ เมื่อนำปฏิกิริยากันเรียบร้อยแล้ว มันจะออกมาเป็น สารสีแดงออกน้ำตาลแบบนี้ครับ น้ำขมิ้นไว้ทดสอบสารบอแรกซ์ ซึ่งสารบอแรกซ์นี้มีคุณสมบัติทำให้อาหารกรอบอร่อย มักพบในลูกชิ้นหรือผงชูรส ถ้ากินเข้าไปจะทำลายไตครับ ท่านผู้ชมก็สามารถ นำความรู้ที่พวกเรานำเสนอให้ในวันนี้ มาใช้ประโยชน์ในการทดสอบสารในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับ เห็นความมหัศจรรย์ของสีที่น้องๆได้แสดงให้เราเห็นหรือยังครับ สิ่งที่น้องๆได้แสดงให้เห็นนั้น เราเรียกว่าตัวชี้วัดความเป็นกรดด่างหรือ indicator ที่มาจากธรรมชาตินั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆ หรือโรงเรียนไหนมีโครงการหรือการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ และอยากให้รายการ iSci ไปเยี่ยมชมนะครับ ก็สามารถส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ isci at thaipbs dot or dot th นะครับ และอย่าลืมชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ